ครับผมเขาจะมีงานอย่างเนาะแบบนี้เนาะ มีงานอย่างวะ มีขบวนแห่ครับผม อบตทับกุงอ๋อ ของดีหนองแสง งานของดีหนองแสง ขบวนล่ำ อนุสาวรีย์ปราบโจรอยู่ไหนวะ เดี๋ยวก็สิพาพวกแก้วหาเด้อ อันนี้ก็จะเป็นงานเขาเรียกว่า ของดีหนองแสงนะครับผมเนาะ ก็จะมีขบวนแห่ยาวเลย พอดีมาตลาดพอดีเนาะ บัดนี้ก่อนก็จะติดขบวนแห่แล้วค่อยว่าเนี่ย อันนี้ก็เรียกว่าวิถีชาวบ้านนะครับ วิถีบ้านนานะครับผมเนาะ อันนี้น่าจะเป็นขบวนแห่แต่ละตำบลนะ แต่ผม ไม่รู้ว่ามีตำบลอะไรมั้ง ก็ชวนเชิญนะ FC นะ มาเที่ยวงานของดีหนองแสงได้นะ วันนี้น่าจะเป็นวันแรกนะ อันนี้ก็เป็นขบวนแห่นะ แต่ผมไม่รู้ว่าจะถึงวันไหนนะ ก็รีบมาแล้วกันใครอยากจะมาเที่ยวงานของดีหนองแสงนะ
มาเด้อพี่น้อง ไทนาดีมาฮอดแล้ว มาเอาแนวไปไว้ มาเอาของ มาเอาในไปหว่าน เพิ่นว่า นาดีมาฮอดแล้ว มาเอาแนวไปไว้ มาเอาในไปหว่าน เพิ่นว่า มาเอาของใหญ่ทั่วบ้านไปไว้แต่ตื่นสวยซั่นแล้ว ขอเสียงน้องๆ หน่อย พร้อมไหม เสียงคือคอยแท้ น้ำดาผัวคือแฮงกว่านี้อยู่ ขอเสียงใหม่หน่อยครับ อิ๊ว
ก็ในขบวนแห่น่าจะเป็นขบวนสุดท้ายแล้วนะครับผมนะ ก็อันนี้เป็นตำบลนาดีนะครับผมเนาะ หนองแสงนี่มีกี่ตำบลนะ ตำบลหนองแสง ตำบลแสงสว่าง ตำบลนาดี ตำบลทับกุง แล้วตำบลอะไรอีกวะ <laughs> แล้วตำบลอะไรอีกไม่รู้นะครับผม บ้านตัวเองยังไม่รู้นะ แล้วผมไม่รู้ด้วยว่าวันนี้มีงานด้วย
เมืองอุดรความหอมเอา พี่น้องเฮาให้มาแวะ ลองมาหาเบิ่งแหน่ แวะมายามเบิ่งก่อนนา มากินข้าวแม่นฮ่วมกันพี่น้องเอ้ย หอมกลิ่นเมืองอุดร แซ่แต้มซ้อนขจรไกล งามบุญกรุงศรีเมือง คนลือเลื่องแห่ชมงาน บ้านศรีตระการเบิ่งเบ่งบานหมู่นารี บ้านเชียงเรื่องลือแท้ ขอให้แต่หลายพันปี ทะเลบัวแดงมีประทุมศรียั่วยวนใจ ประทุมศรียั่วยวนใจ พระพุทธบาท แห่งงามน้ำใจ พืชพันธุ์ธัญญาใหญ่ ปลูกลงในแดนอุดร เบิ่งงามใด น่าอ่อน กรมหลวงพระเจ้าองค์พระผู้ทรงเล็งการไกล สร้างเมืองเรืองวิไล คู่เมืองไทยนามอุดร คำชะโนดจดจำโมศรีสุโธนาคินทร คนแห่ไปขอพรนามอุดรขจรไกล นามอุดรขจรไกล มาเด้อ
ครับผมก็พอดีมาซื้อของแล้วก็มาซื้ออาหารให้แมวนะครับผม มาซื้ออาหารให้แมวก็มาเจองานเขาเจ้าพอดีนะครับผมเนาะ ก็เลยติดขบวนแห่เขาเจ้าอยู่เด้อครับเด้อ ก็เลยบ่ทันได้ไปไสเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งขบวนแห่นะ คือขบวนแห่มัน ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นงานของดี ของดีหนองแสงนะ งานของดีหนองแสงนะครับผมเนาะ งานของดีหนองแสงนะครับ นี่ขบวนแห่นะครับผมนะ ติดขบวนแห่อยู่ FC ก็เขาจะจัดขบวนแห่นะ เดี๋ยวผมจะออกครับผม รถก็เยอะนะครับผม รถเยอะนะครับผม โอ้ นะครับผม เพิ่นก็จะจัดนะครับผม ของดีเมืองหนองแสง ของดีหนองแสงนะครับผม เขาเรียกว่าเป็นงานของดีหนองแสงนะครับผมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นขบวน ก็คือน่าจะเป็นขบวนแต่ละตำบลนะ มาข่อยติดอยู่ ข่อยมาอยู่ตำบล ตอนแรกตำบลทับกุง ตำบลทับกุง ตำบลนาดี อันที่ไปน่าจะเป็นแสงสว่างนะครับ ที่ไปน่าจะเป็นตำบลแสงสว่าง แล้วก็ตำบลหนองแสงนะครับผม นั่นน่าจะมีสี่ตำบลมั้งนะครับ อำเภอหนองแสงนะ ถ้าข่อยจำบ่ผิดนะ <laughs> ถ้าจำบ่ผิดนะ ถ้าข่อยจำบ่ผิดนะ อันนี้ถ้าข่อยจำบ่ผิดนะ FC นะ โอ้ สวยงามนะครับผม ตะเว็นก็กำลังตกดินเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย ข้างหลังตะเว็นตกดิน งามคัก โอ้ โอ้ ติด รถติดครับผม รถติด รถติดครับผม ยังลำกันย่องๆ อยู่พุ้นนะครับผม ด้านหน้าก็ยังลำกันอยู่ พอดีมาซื้อของอ่ะ พาพระเจ้ามาเบิ่งขบวนแห่พร้อมนะครับ FC เนาะ โอ้ ยังลำกัน มันมีงานนะครับ จัดที่ตัวอำเภอนะครับผม งานนะครับผม ปู๊นนะ งานเขาเจ้า ข้ามไปทางนี้บ่ได้บ่เหรอ มันพวกเจ้าคือมาลำซ่าแท้ พู้นขบวนลำครับผม อีกขบวนหนึ่งได้พู้นนะพุ่นนะ น่าจะมีอยู่ประมาณสักสามสี่แบบตำบลนะ อันนี้ก็เป็นงานระดับอำเภอนะครับ หนองแสงนะครับ เป็นงานนี่นะครับ รถติดครับ รถติด ข่อยมาซื้อของพอดี ได้มาเห็นขบวนลำเพิ่นเนาะ FC เนาะ ก็บ่ฮู้ว่าข่อยสิติดอยู่นี่อีกโดนบ่หั่นนะ <laughs> ก็อีกนานไหมนะครับผม โอเคครับผม ติดตรงนี้บ่เห็น ตรงนี้บ่เห็น โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม นะ ติดขบวนฮะ นั่นเขาเจ้าอยู่ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ